สำหรับใครที่กำลังมองหาวงเงินทุนในการประกอบอาชีพฟังด่วนเลยค่ะ ตอนนี้ทางธนาคารออมสินออกมาแจ้งพี่น้องประชาชนหรือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ว่ายังคงเหลือสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส เปิดจองสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ตั้งแต่วันนี้แล้วก็จะไปสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าวงเงินจะเต็มนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ก็มีการแจ้งออกมาจากทางธนาคารออมสินนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่กำลังมองหาวงเงินนะคะ ธนาคารออมสิน ผ่านธนาคารประชาชนก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ผ่านโครงการสร้างเครดิตสร้างโอกาสค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะในส่วนของการเปิดจองสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะคุณผู้ชม ในส่วนของโครงการนี้เข้าถึงสินเชื่อกับทางสถาบันการเงินมาก่อนนะคะ ก็สามารถขอรับสิทธิ์ได้ด้วยเช่นกัน เพียงลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน MyMo วงเงินที่จะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดหกศูนย์ ต่อเดือน ปลอดชำระเงินต้น สาม งวดแรก ผ่อนชำระนาน สิบสอง เดือน ไม่ต้องมีหลักประกันค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจเปิดจองสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกว่าวงเงินในโครงการจะหมดนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมก็ติดต่อได้ที่ทางธนาคารออมสิน หากใครที่อยากจะขอสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาส คลิปนี้นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ